ฝนที่ตกหนักประกอบกับน้ำป่าที่หลากผ่านลำน้ำซองเกรียเย็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้เศษซากท่อนไม้ที่ลอยมากับน้ำกระแทกใส่ตอหม้อสะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญส่งผลให้สะพานไม้ยาวที่สุดในประเทศไทยขาดกลางรวมความยาวเกือบ ห้าสิบ เมตร ด้วยศรัทธาที่แรงกล้าของชาวไทยชาวมอญชาวกะเหรี่ยงแห่งเมืองสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและนักท่องเที่ยวจิตอาสาที่ต่างร่วมแรงร่วมใจกันในการสร้างสะพานแพลูกบวบด้วยการนำไม้ไผ่มามัดรวมกันตามแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านความยาวกว่า สองร้อย เมตรเคียงคู่ไปกับสะพานมอญที่อยู่ด้านบนเพื่อให้ชาวสังขละบุรีทั้งสองฝั่งได้ใช้ในการสัญจรไปมาข้ามแม่น้ำซองเกรียชั่วคราวก่อนจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนสังขละบุรีอีกครั้ง ก่อนสะพานมอญจะได้รับบูรณะซ่อมแซมแล้วเสร็จและเปิดใช้งานเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยยังไม่มีการรื้อสะพานแพลูกบวบเสร็จ กระทั่งวัดวังวิเวการามหน่วยงานท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่สังขละบุรีได้มีมติร่วมกันรื้อสะพานแพลูกบวบออกก่อนถึงเทศกาลลอยกระทงเพราะสะพานแพลูกบวบอยู่ในสภาพผุพังและชำรุดทรุดโทรมลงไปอย่างมากอีกทั้งจะทำให้สะพานมอญกลับมาดูโดดเด่นงดงามเหมือนในอดีตที่ผ่านมาและนับเป็นการปิดฉากสะพานแพลูกบวบอีกหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์ความทรงจำของอำเภอสังขละบุรีตลอดกาล
ก็